หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง 2-4 นิ้วใน 1 ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ 15:30 น.ถึง 16 น.ทางช่อง TNN 2
ชมครับเตือนนิดนึงนะฮะ ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอ้วน นะฮะอย่าเปลี่ยนไซส์กางเกงไซส์กระโปรงเด็ดขาด เพราะถ้าใครเปลี่ยนไซส์กางเกง หรือว่าไซส์กระโปรงสุดท้ายมันจะไปเรื่อยๆจริงไหมเปิ้ล
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คือเปลี่ยนจาก28เป็น30 30เป็น32 32เป็น34มันจะไปเหมือนพี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใส่32พี่ปล่อยถึง40
อืมก็จะเคยตัวขยับไซส์เราไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ไปหากางเกงผ้ายืดผ้าเยืดมาใช้อะไรต่างเพราะเราเริ่มมึนหัวแล้วไง เราเริ่มมึนหัวแล้วใช่ไหม
เขาถึงบอกว่าเวลาเราจะลดความอ้วนเนี่ยให้เก็บกางเกงตัวที่เราชอบเอาไว้ตัวหนึ่ง
ติดไว้ที่ประตูทางออก
<laughs> ให้ดูทุกวันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ประตูทางออกแล้วเมื่อไหร่ฉันจะใส่ตัวนี้ได้
สักวันต้องกลับมาใส่มันให้ได้
ถูกต้อง
ใช่ค่ะอาจารย์
นะฮะเอาล่ะมีรูปเก่านะเดี๋ยวเราจะพากันไปดูรูปเก่าของเปิ้ลก่อน
อดีตของคุณเปิ้ล
ค่ะ อดีต
ยินดีเปิดเผยไหมคะ
นะคะ
ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูรูปคุณเปิ้ลนะคะ คราวนี้มาให้เปิ้ลเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็คือกลับมาก็คือน้ำหนักมันขึ้นมา7กิโลแล้วก็ทนไม่ไหวกับเสียงรอบข้างก็คือเริ่มกลับมา
ค่ะ ค่ะ
นวดแล้วก็ทาด้วยก็คือทาแทนโลชั่นเลยทาผิวปกติเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเรามีความสม่ำเสมอปัญหาก็หมดได้
ค่ะ ค่ะ อืม ฮะฮะ
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าวันนี้เราตั้งใจทำจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เราเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เรามั่นใจอะเพราะว่าเราทำงานกับท่านดรแล้วเราก็เชื่อมือท่าน
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นฝีมือการคิดค้นจากธรรมชาติด้วยแล้วก็ไม่มีโยโย่อะไรเงี้ยเราเป็นคนที่
อืม
อืม
ไม่ชอบอะไรที่มีผลต่อสุขภาพเราอยู่แล้วอะค่ะ
ดูใช้มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ถ้าเกิดเทียบจากวันนั้นที่นวดไปหนึ่งครั้งเองแล้วนอกจากนั้นก็คือเอามา
ฮะ ก็ทาตลอดฮะ
ทาตลอดแทนโลชั่นเลยโลชั่นเก่าก็เอาเก็บไว้
ฮะ อืม
ค่ะ
เอาไปทาอย่างอื่นก็ได้
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือเอาตรงเนี้ยเอาดูแลเรา
สำหรับเอวและหน้าท้อง
ใช่ค่ะก็คือโกยไอ้ที่ห้อยๆแล้วก็โกยรูปขึ้น
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ก็คือจะมีวิธีการนวดก็คือจะมีซีดีให้เราศึกษา
นานแค่ไหนละ
อืม
ก็คือถ้าเกิดนวดต่อเนื่องจริงๆก็คือประมาณ2 ถึง 3 เดือน
ฮะ
คือแล้วแต่เวลาได้ผลค่ะ
อ๋อได้ผลเลยเหรอฮะ เอาล่ะเมื่อตอนที่หนูจะเริ่มเนี่ยคนทักเฮ้ยป้าทำอะไรมารูปร่างอย่างนี้ และทีนี้พอเราใช้แล้วเนี่ยเมื่อมันดีขึ้นคนเหล่านั้นเนี่ยที่เคยประนามหยามเหยียดเราเนี่ยนะคะ
ยามเหยียด ค่ะ
ตกลงแล้วเขามาทำให้เราเกิดกำลังใจบ้างไหม
มีค่ะ
ยังไงบ้าง
โอ้ยเซ็งแซ่มากเลยเปิ้ลไปทำอะไรมาสวยขึ้นดูรูปร่างดีขึ้นืโอ้
อ ม
เอ้ยตายละ
โหแบบว่า ยิ้มค่ะปากจะฉีกถึงหูแล้วค่ะอาจารย์
ภูมิใจเลย
แล้วก็บอกว่าใช้วิธีอันไหนเปิ้ลก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะก็คือคอย
อืม
present เลยใช่ไหมคะอืม
แนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ
แบ่งปันประสบการณ์
ใช่ก็คือบอกเฮ้ยมันดีนะอันนี้ไม่ได้มาขายนะไม่ได้มาอะไรนะแบบอยากแนะนำ
คืออย่านึกว่าฉันเป็นเซลแมน
เล่าสู่กันฟังเนาะบางทีเราใช้อะไรแล้วเห็นผลเราก็อยากบอกต่อใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วมันเป็นวิธีการง่ายๆเพียงแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนโลชั่นอะ
อืม
ราคาเนี้ยโอเคไหม
ใช่เพราะตอนเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องทาโลชั่นผิวเราอยู่แล้วเพียงแต่เปลี่ยนจากโลชั่นธรรมดามาเป็นโลชั่นที่จะทำให้เราทาเพรียว
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยแบบมันลดขั้นตอนไปเลยอะค่ะอาจารย์ไม่ต้องไปซื้อโลชั่นเฉพาะหรืออะไรอย่างนี้ใช่
อืม
อืม
อ่าฮะ
ไหมคะว่าโลชั่นผิวขาวอะไรเงี้ยก็คือทาอันนี้ไอ้พวกรอยที่เป็นแผล
อ่าฮะ
มันก็ลดไอ้เขาเรียกว่าอะไรเป็นแผลเป็นนะคะ
อ่า
มันจางลงด้วยค่ะ
และเอวไม่ต้องคันอีกต่อไป
ช่วยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วเปิ้ลก็มีท่าที่เหลาเอวได้
เออนั่นน่ะสิ
เอาจริงหรือเปล่า
คุณเปิ้ล
เฮ้ยอันนี้เล่า
จริง
มีแบบว่าเทคนิค
หน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อยไอ้เหลาเอวนี้เล่าหน่อยเรื่องนี้
พิเศษหรือเปล่า
ต้องยืนโชว์นะคะอาจารย์เพราะว่า
สำคัญ อ่ะเอาเลยเหลาเอวยังไง
ก็คือเปิ้ลก็เทครีมใช่ไหมคะโลชั่นนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะลูบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ้
เห็นเอวไหมคะ
เออ
เอวก็
แต่
เออ
จะเหมือน
อาจารย์จำรูป
เออเห็นเห็น
เหมือนคลอด
เปิ้ลได้ใช่ไหมคะ
อ่า
ขึ้น
รูปเป็นไงคะ
จำได้อ่าอ่า
รูปอย่างนี้
อ่าอันนั้นคือถังน้ำมันอันนั้นถังน้ำมัน
แล้วตอนเนี้ย <laughs> อันนี้ก็คือรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอวก็จะมาเห็นไหม
เออ โอ้
อ๋อเอวก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้ง
คะอาจารย์
เออเหลา
เพิ่มขึ้นด้วยนะ
แล้วก็
เอว
คะ
ไอ้ตรงที่เป็นปั้นๆเวลาเราใส่กางเกงยีนแล้วมันจะปริ้นออกมา
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ปริ้น
หรือใส่ชุดว่ายน้ำอืม
นั่นแหละคือเปิ้ลกดรูปอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เหลาเอวได้ค่ะ
โอ้เธอชอบวิธีเหลาเอวมากเลย
ใช่อาจารย์เมื่อกี้โซบีดูจากด้านหลังคุณเปิ้ลนะคะที่เขาเราเหรอลูก
เขามีความคอด
ใช่เขามีเอวคอดนะคะ
ถึงแม้ว่าเขาจะดูว่าเป็นคนอวบนิดนึงแต่ว่าความคอดมี
เป็นอวใช่ แล้วเมื่อกี้นอกรอบค่ะคุณเปิ้ลเขาบอกว่าไอ้บริเวณปีกนางฟ้าเนี่ยโกยมาส่วนเพิ่มส่วนอื่นได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ปิดนะ ใช่ใช่ดันดันดัน
เทคนิคพิเศษ
ดันดันมาเก็บ
แหมไม่อยากจะพูดเลยว่าส่วนไหนมันเพิ่มขึ้นปีกนางฟ้า
ใช่
ปีกนางฟ้า
ลดลง
แต่บางส่วนเพิ่ม
โกยโกย
เปลี่ยนพับจาก
ขึ้น
A เป็น B B เป็น C
รู้สึก น้องโซบีสนใจแล้ว
สนใจกันตรงนั้นนะคะ
ตาเป็นประกาย
ตอนนี้ชักอยากมีปีกนางฟ้าเยอะๆแล้ว
โซบีหนูแต่งงานแล้วแค่นี้พอแล้วแหมทำอย่างกันจะแต่งงานใหม่ อ่ะแล้วเรื่องเสื้อผ้าหนูตอนนี้เป็นไง
ค่ะ
ก็หลวม
อ่าฮะ
ไซส์หนูก็คือดีดจาก M เป็น XL
อือหือ
อ่าฮะ
ล่าสุดใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็คือลงมาแล้ว
อ่าฮะ
ก็คือเสื้อผ้านี่ใส่เป็น
อืม
M เนี่ยลงมา M ได้แล้วค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
กลับ
อ๋อ
ค่อยๆลงมา
<laughs> กลับมาได้แล้ว
อ๋อ อ่า ดูกลับไปที่ร้านเสื้อผ้าเดิมไหม
ก็กลับไปแต่ว่าต้องไปร้านประจำที่เขาเคยมีหุ่นเราอะ
อ่าฮะ
ก็คือเปิ้ลจะมีร้านกางเกงอยู่ร้านหนึ่งก็คือไปซื้อได้เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนไซส์
อ่าฮะ อืม
อืม
แต่ชอบ cutting เขาโอเคก็คือกลับไปที่สยามก็ไป
อืม เหรอคะแต่ว่าตอนนี้ไซส์เล็กลง
ค่ะ ใช่
XL เป็น M
M
M
ภูมิใจซะไม่มีอ่ะ
ใช่ข้ามมาหลายไซส์เลยนะคะอาจารย์
อ่าเป็นเรื่องของความภูมิใจอย่างมากมาก และทีนี้ต่อไปหาซื้อเสื้อผ้าที่เราไม่ใช่สั่งตัดเนี่ยง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นค่ะ
คือเสื้อผ้าสำเร็จรูปใช่ไหมคะอาจารย์คือเราจะซื้อได้
ใช่ไหม
ก็คือหมายถึงว่าร้านสำเร็จรูปเรายังซื้อได้แต่เราต้องเปลี่ยนร้านที่
เรื่อยๆเลย
size big อะค่ะ
อ๋
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็ต้องไป size big เพราะว่า
อ
อ่าฮะ
ไซส์ปกติเราไม่มีแล้ว
Big and tall อันนี้ Big and short <laughs>
ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เอวหนูเท่าไหร่
เอวอยู่ที่28 29อะค่ะ
My God โอ้โห
อืม
จะเป็นเอวนางงามอยู่แล้ว
ใช่ใกล้แล้วค่ะนี่คุณเปิ้ลยังพยายามในการ
ก็
ลดลงอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ทาทุกวันค่ะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเราทาต่อเนื่องสังเกตเลยถ้าเกิดใครอยากเริ่มต้น ทาต่อเนื่อง7วัน
ค่ะ
ก็คือวัดไซส์ก่อน
ทุกวันเลยนะคะ7วันแรก
ก็คือวัดตั้งแต่วันแรกแล้วก็มาวัดวันที่7แล้วมันจะ
ค่ะ
happy อ่ะมันปลื้มอ่ะ
คือมันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอืม
เฮ้ย มันหายไปจริงๆแล้ว สังเกตจากกระจกก็ได้เราดูรูปร่างผ่านกระจกเอ้ยมันลงจริงๆแค่7วันเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากทดลองหรือพิสูจน์7วันคุณทำให้ตัวเองได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะสุดท้ายนี้ให้บอกความประทับใจกับผลิตภัณฑ์สูตรสลิมเซฟ
ก็คือมันใช้แล้วเห็นผลอย่างที่ตัวเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเอ้ยมันเป็นไปได้เหรอ
อืม
แค่ทาแล้วมันจะทำให้เรา กลับมามีรูปร่าง
อืม
ไซส์ M ได้เหมือนเดิมจริงหรือเปล่าอันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆ
อ่าฮะอ่าฮะ เอาละค่ะถ้าเกิดใครนะคะอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สูตรสลิมเซฟให้มากขึ้นก็โทรไปที่ 026464800 หรือจะเข้าไปดูที่ www.fitandfirmfigor.com ก็ได้นะแล้วจะได้รู้เรื่องเหล่านี้ด้วยความมั่นใจแล้วก็อย่าปล่อยให้ปัญหาอะไรนั้นมันล่วงเลยนานจนเกินไป
ค่ะ
รีบแก้ไขให้เร็วไวแล้วก็จะได้ภูมิอกภูมิใจกับรูปร่างที่กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรา3คนลาก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โลชั่นกระชับสัดส่วนนี้เป็นเครื่องสำอาง ที่ผลิตจากองค์ประกอบหลักของพืชอาหารของไทย ที่ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพในการลดกระชับสัดส่วน ผ่านการทดสอบโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง โดยมีการพิมพ์เผยแพร่ผลการทดสอบในวารสารนานาชาติ นำเสนอในที่ประชุมสมุนไพรโลก และได้รับการรับรองจากสถาบันเดิมสแกนของประเทศฝรั่งเศส ว่าสามารถลดรอบเอวได้เกือบ 10 เซนติเมตรจากการใช้อย่างต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ โดยปราศจากผลข้างเคียงใดๆ ผลิตภัณฑ์นี้ เป็นวิวัฒนาการ ที่ใช้วัตถุดิบของไทย โดยนักวิทยาศาสตร์ไทย สร้างงาน และอุตสาหกรรมในประเทศไทย ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ ในประเทศไทยแล้ว ส่งออกไปจำหน่ายใน 27 ประเทศทั่วโลก เพื่อนำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทย